ดูเป็น ป่วยก่อนเนี่ยนิ่งนิ่งแปลกนะ ที่สุด ใช่เอาไหม ไปไหมที่สองวัน ใช่ ใช่ ดู อย่านะ เหงา นะ อะไร
ไม่ทักเหรอ
แต่คนเห็นเนี่ย แต่ไม่มีใครนะ ก็เดินไปได้ กลับแล้ว อ้าวไม่มีแสดงต่อเหรอ มาไงไปเดินดูกัน เขาก็ต้องแวะทักทายแฟนคลับนิดหน่อย
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ดาราเดินแฟชั่นค่ะแล้วได้เปิดตัวรถนะคะ
กิจกรรมมันเยอะ They don't tell me.
Pwede umabot ko sa akin eh. Tingnan mo to.
ใครเสร็จสบายครับนะ ไอเนี้ยถ้าเราพอก็ไปต่อที่ในห้อง
นะคะ ไปอย่างอื่นไปดูท่าเรือดีกว่าค่ะ ท่าเรือนะคะท่าเรือที่ว่านั่งเรือข้ามไปกินข้าวฝั่งนู้นเคยมาหลายรอบแล้วนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศดูดาราแล้วดูคนสวยคนหล่อแล้วมาดูบรรยากาศธรรมชาติแม่น้ำค่ะพลังงานบวกค่ะ เซลฟี่นี่ค่ะอิดมากเลยอ่ะสองคนตายายน่ารักมากค่ะไอคอนสยามนะคะความภาคภูมิใจของคนไทยค่ะ อันนี้บรรยากาศท่าน้ำนะคะท่าเรือที่ว่าจะข้ามเรือไปทานข้าวนะคะเคยมาหลายรอบแล้วมากับที่บริษัทมากับสิงโตวันเกิดแล้วก็มากับพี่หนูวันเกิดพี่หนูนะคะนี่คือรอเรือมาเทียบท่านะคะทุกคนบรรยากาศดีมากเลย เลิศค่ะนั่นแหม่มเคยนั่งแล้วเรือกินข้าวบนเรือชั้นสองบรรยากาศชิลมากเลยค่ะมาสองครั้งแล้วมากับพี่หนูแล้วก็มากับ อดีตครอบครัวนะเจี๊ยบพี่นิดแล้วก็พ่อสิงโตแล้วก็สิงโตนะคะนี่ค่ะทานข้าวบนดาดฟ้า มันจะผ่านเอเชียทีคแล้วก็วัดอรุณด้วยค่ะสะพานพุทธสะพานกรุงเทพ สวยงามมากแต่เดี๋ยวมันจะไปหาหมอแล้วไม่ไหวแล้วครับปวดหัว วันนี้เรือมาจอดท่าแล้วเพื่อนๆนี่ อันนี้เรือมาจอดเทียบท่าแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแหม่มพามูด้วยนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ นี่มาแล้วค่ะ อากาศเย็นสบายมากเลย เลิศค่ะ มานั่งพักผ่อนก็ได้นะคะใครไม่รู้จะไปไหนไอคอนสยามความภูมิใจของคนไทยค่ะห้างที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่เลิศมากค่ะทุกอย่างสวยอลังการมากค่ะนี่โอ้โห เลิศค่ะ ไอคอนสยามของคนไทยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้น่าจะจอดทานข้าวเสร็จแล้วนะคะลงจากเรือค่ะ ดูตรงนี้เนาะแล้วก็ข้ามเรือไป นี่ค่ะ ฝั่งนู้นนะคะฝั่งนู้นเป็นมีโรงแรมเคยมาทานข้าวที่บริษัทแล้ว อันนี้นี่แหม่มเคยขึ้นเรือแล้วสองรอบ อันนี้น่าจะเป็นเรือยนต์เรือด่วนนะคะไม่ใช่เรือสำหรับทานข้าว เรือด่วนที่ติดแอร์ ไม่ออกนะคะ ก็คือ Impact Award 2025 ค่ะ ประเทศไทยค่ะ Thailand ไอคอนสยามค่ะ นี่นั่งเรือลงเรือนะคะ เรือแอร์เย็นสบายแหม่มเคยนั่งแล้ว เลิศค่ะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแหม่มพามูด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แหม่มกับเพื่อนๆในทีมด้วยนะคะ อยากให้ทุกคนมาเที่ยวมากินมาดูว่าไลฟ์สไตล์ของแหม่ม แล้วพาเพื่อนๆมาสนุกขนาดไหน วันนี้สนุกไหมคะ พามาไอคอนสยามค่ะ นี่ค่ะความภาคภูมิใจของคนไทยนะคะ Global Top 3 Impact Award 2025 Thailand ค่ะ ไปต่อค่ะ เดี๋ยวจะไปหาหมอแล้วค่ะ นี่ค่ะ ทรงพระเจริญรัชกาลที่ 10 นะคะ ในหลวงของเรานะคะ นี่ค่ะเขามาเซลฟี่ถ่ายรูปไปเลยแบบไม่มีคนถ่ายรูปให้ มาให้เพื่อนๆได้ดูกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อากาศดีมากเลย นี่ค่ะ มีทั้งคนไทยและก็ชาวต่างชาตินะคะ แต่เป็นความภาคภูมิใจมากไอคอนสยามค่ะไทยแลนด์ไอคอนสยามค่ะ เลิศค่ะ นี่ค่ะ ไอคอนสยาม Top 3 Universe อันนี้หนูไม่รู้นะ คือรู้แต่ว่า Project of the Past 30 ปี Award 2025 ค่ะ ไอคอนสยามความภาคภูมิใจของคนไทย น่าจะเป็นงานเปิดตัวรถสวยมาก มีแต่คนสวยๆ ทั้งนั้นเลย นี่ค่ะ ดาราเซลฟี่ถ่ายรูป นี่ตัวจริง ๆ ค่ะ โอป้าโอป้าหล่อมากเลย หล่อมากเลยค่ะ เลิศค่ะ เจอคนหล่อแล้วค่ะ คนสวยก็มีค่ะ นี่ค่ะ
ต่อเนื่องไม่หยุดขวางทางเดินนะคะ
นี่ค่ะ คนสวยๆ คนหล่อๆทั้งนั้น กลับแล้วค่ะ กลับแล้วค่ะ บ๊ายบาย ไอคอนสยามค่ะ เลิศค่ะ ลาลาหล่อสวยกันทั้งนั้นเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ ไปหาหมอกันค่ะ ไอคอนสยามไทยแลนด์ สวยมากมากค่ะ นี่ค่ะ อลังการใหญ่โตโหฬาร ต่างชาติทั้งนั้นเลยค่ะ ต่างชาติทั้งนั้นจะเจอโอป้อหรือเปล่าโอป้าโอป้อ แต่มันจะกลับแล้วค่ะแหม่มไม่อยู่แล้วนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน มาเที่ยวได้นะคะ นี่ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจขอจอ ขอใจกดไลค์กดแชร์ช่องแหม่มพามูให้ทุกคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แหม่มได้ไปต่อค่ะ ตอนนี้แหม่มไม่ได้เป็นพนักงานประจำแล้วแหม่มคือยูทูบเบอร์ช่องแหม่มพามูขอทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหม่มด้วยเจอคนหล่อดาราเลิศค่ะ อุ้ยหล่อเลิศค่ะ นี่ค่ะ วันนี้เจอคนหล่อคนสวย อุ้ยน่ารักมากเลยค่ะ อุ้ย น่ารักจังเลย น่ามาเที่ยวอันเนี้ย มีขนมด้วย มีขนมด้วยนี่ นี่ค่ะขนม ชิ้นละ75 บาทแพงเวอร์อุ้ยน่ากินมากแต่ไม่กินนะคะแพงเวอร์เก็บเงินไว้ค่ารถค่ะหมอนี่ค่ะ เลิศค่ะไอคอนสยามนะคะมาเที่ยวค่ะ นี่อาหารญี่ปุ่นก็มีนะคะ เลิศค่ะเพื่อนๆว้าว นี่ค่ะของฝากของที่ระลึกก็มีอุ้ยเหมือนอยู่เมืองนอกเลยอ่ะ เลิศอ่ะเดี๋ยวมันจะไปเกาหลีแล้วค่ะนี่มีถ่ายรูปชุดไทยด้วยเลิศค่ะนี่ สวยมากค่ะ นี่ค่ะ เลิศนะ โอ้ยเหมือนอยู่ในวังเลยค่ะอุ้ยเลิศค่ะไอคอนสยามค่ะขนมก็มีด้วยขนมเนยกรอบค่ะชิมหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
พี่เป็นแหม่มพามูฝากกดไลค์กดแชร์ที่พามากินนะคะฝากร้านได้เลยฝากบอกเพื่อนๆเลย
ครับสปีบัตเตอร์นะครับ
ขอโทษค่ะโอเคขายดีๆนะคะกล่องเท่าไหร่คะเผื่อเพื่อนสนใจ
มีเป็นไซส์ใหญ่ 85กับไซส์เล็ก 75ครับ
พูดเลย อะไร 85อะไร85
จะเป็นไซส์นี้นะครับ
วันนี้85ขายทุกวันไหมคะกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ขายทุก เปิดร้าน 10 โมงเช้าหา4 ทุ่มครับ
4 ทุ่มนะคะและอันนี้กำลังทำสดๆเลยเนาะเขาเรียกว่าโรตีกรอบเหรอ
ใช่ครับ
ซื้อเลยค่ะอร่อยค่ะคนก็ซื้อนี่นี่ น่ากินน่ะ ยิ้มหน่อยร้อนใช่ไหมอุ้ยเลิศค่ะนี่ค่ะ อุ้ยอร่อยค่ะเชิญชิมได้เลยน้องน่ารักค่ะอุ้ยอันนี้เท่าไหร่อ่ะถุงนี้
280
และอันนี้
320 บาท
ดีนะขอให้ได้ความเยอะๆฝากพี่แหม่มพามูด้วยนะ
ครับ
YouTube Facebook TikTok Instagram ขายดีๆนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
ผลไม้แน่นอน ของกินเยอะเนาะ ต้องของกินทั้งนั้นเลยค่ะ นี่โรตี
Oh, sorry.
Sorry ขนม ซื้อ5ฟรี1ค่ะขนม เอาโอ้ยนี่ของกินเยอะแยะเลยขายดีๆนะคะฝากแหม่มพามูด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณ
YouTube Facebook TikTok ฝากร้านได้นะพี่พูดเลย
แอมอะไรนะคะ
พูดเลยพูดเลยขายเลยกำลังอะไรอยู่ พูดเลยพูดเลยพูดเลยนี่ จะได้ขายดีๆ
มาได้ไอคอนสยามนะคะ
จะได้ขายดีๆอ่ะพี่ขายยังไงราคาเท่าไหร่
ราคา
5 แถม 1คือ
หนึ่งสตรอเบอรี่ค่ะ
ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ 150
หนึ่ง ละ อ๋อราคาเริ่มต้นที่แพ็คละ300ค่ะ
300แล้วทั้งหมดแถมราคาเท่าไหร่ก็ได้หรอหรือต้องถูกกว่า
ค่ะ ไม่ค่ะราคาเดียวกันนี้ราคา300นี่5แถม1 1,500 บาทค่ะ
แล้วก็แถม1ชิ้น
ค่ะ
เลิศค่ะขายดีๆนะคะฝากแหม่มพามูด้วยนะคะ YouTube Facebook TikTok Instagram ขายดีขายดีค่ะลูกสาวต่างชาติซื้อขายดีขายดีนะคะขอชิมอันนึงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ชิมอะไรหนูเจ็บคอเอา
ป่วย
นี่ค่ะพี่เขาบอกว่าเจ็บคอไม่สบายขอบคุณพี่น่ารักมากชื่ออะไรคะบอกเพื่อนๆเลย ขอให้ได้เอนะคะได้รวยรวยรวยค่ะขายดีขายดีนะคะฝากแหม่มด้วยขายเลยต่างชาติมาแล้วขายดีแหม่มเรียกลูกค้าให้ค่ะ ขายดีขายดีนะคะซาลาเปาค่ะเป้าขิงอร่อยมาก อันนี้เป็นอาหารของอิสลามใช่ปะขายดีนะคะเฮงๆรวยๆค่ะ อันนี้2 ฟรี 1ถ้าก่อนได้2 กล่อง 100ค่ะ ผลไม้ก็มีค่ะ เลิศค่ะมังคุด399 บาทโอ้ทุเรียน เลิศค่ะวิทุเรียนน่ากินอ่ะ ฝากเพื่อนๆได้นะพี่กำลังไลฟ์อยู่ฝากเลยอันนี้หนูชื่อร้านอะไรหมอนทองใช่ไหมอันนี้ราคาเท่าไหร่อะลูกขีดละ150เหรอ ชิ้นหนึ่งกี่ขีดอ่ะ
อันนี้ก็แล้วแต่เล็กใหญ่ครับ
พี่เอาชิ้นหนึ่งได้ไหม เอาตังค์หน่อยเอาชิ้นหนึ่ง
อะไรครับ
เดี๋ยวขอเอาไม่เกิน200เอาหยิบมาชื่ออะไรบอกเพื่อนๆเลยอันนี้ทุเรียนอะไรหมอนทองอะไร
หมอนทองครับ
ไม่ได้รู้แล้วหมอนทองของที่ไหนของที่นนทบุรีหรือที่ไหน
ของระยองครับ
ระยองฮีเอาหวานกรอบค่ะเอาชิ้นเดียวพอเพราะไม่มีตังค์ <laughs> มีคนละครึ่งไหม ไม่มีคนละครึ่งด้วยอันนี้ทุเรียนอะไรเมืองนนท์หรือเปล่านี่ค่ะขอเข้าใจให้แม่ด้วยนะคะ มา ร้านแบบทำคอนเทนต์แบบไม่ตั้งใจจะไปหาหมอดูเสียง น่ากินน่ะ เป็นคนชอบกินทุเรียนอยู่แล้วค่ะเฮ้ยอันนี้180ของพี่เท่าไหร่อ่ะ
150 บาท
เดี๋ยวพี่สแกนนะไม่ต้องใส่ถุงพี่จะกินเลยฝากถ่ายเดี๋ยวพี่ช่วยทำคอนเทนต์ไม่ต้องเอาห่อเอากล่องออกเอากล่องออก
ชำระที่แคชเชียร์
โอเคเดี๋ยวไปชำระให้เดี๋ยวรอตรงนี้เดี๋ยวไปชำระให้ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวรักษาได้อยากกินมาถึงแล้วต้องกินค่ะน้ำก็มีของกินเยอะอุ้ยทุเรียนเจ้านี้ก็มีอ่ะอุ้ยทุเรียน ชอบกินทุเรียนมากค่ะ เธอไม่ต้องใส่ถุงแกะเลยถือให้พี่หน่อยพี่ได้ทุกคนดูว่านี่ถือหันมา เห็นไหม
นี่นะครับ
อันนี้คือหมอนทองใช่ปะ
ครับ
อันนี้150จะบอกว่าพรุ่งนี้กินข้าวกับน้ำตานะคะแต่พรุ่งนี้ถูกหวยเดี๋ยวมูถูกหวยซื้อได้ที่นะเธอ668แล้วก็อะไรวะ1128พี่เป็นมูมาแกะยังไงแกะให้หน่อยดิ ไปกินเลย นี่ค่ะน่ากินขายวันหนึ่งขายได้เยอะไหมหมดไหม แล้วแต่ว่าคนเยอะไม่เยอะต้องหมดทุกวันใช่ปะวันละกี่ร้อยโล เขาบอกขายหมดทุกวันนะคะขีดละเท่าไหร่คะ
150 บาท
150อันนี้ขีดหนึ่งโหน้ำตาจะไหลถือให้หน่อยจะกินเลย เดี๋ยวพี่ช่วยอร่อยไปเลยกู้ทุเรียนบออร่อย ช่วยเลยไปละเอาอันนี้เอามา มีคู่ไหม ไปคู่มีไหม ใส่กระเป๋าไปเลยขายดีๆนะ
ครับ
ให้เพื่อนมาติดต่อขายทุกวันใช่ปะ10 โมงถึง4 ทุ่มนะฟาร์มแหม่มพามูด้วยนะ อร่อยค่ะ ชอบกินทุเรียน ทางออกไปทางไหนอ่ะ ขอบคุณค่ะ อร่อยมากค่ะทั้งหมดแล้วค่ะ อะไรอ่ะปูจ๋าเหรอ ตรงเล็กทุเรียน เมื่อกี้ที่ได้ยินเสียงคือโทรศัพท์ร่วงค่ะห่วงจะกินทุเรียนมันอร่อยจริงๆค่ะอร่อยมากของมันต้อง คือกินครับหอมหอมปากหอมคอพอไม่สบายน่าจะไข้ขึ้นหมอน่าจะฉีดยาวันนี้ Amazing Thailand รถตุ๊กๆนะคะมีช้างมีอะไรฝากร้านนี้ด้วยนะคะขายดีค่ะแหม่มพามูค่ะ ไหว้พระกันนะทุกคน เขาบอกว่า พระเจ้า ตนหลวงตาคำวัดเด่นสลีศรีเมืองแกนเชียงใหม่อนุโมทนาสาธุพรุ่งนี้ขอทุกคนรวยรวยปังปังถูกหวยกันค่ะอนุโมทนาสาธุค่ะ มีเครื่องรางของขลังคือสายมูด้วยนะคะ นี่ค่ะ ความลับมีเสน่ห์เมตตาคุณธรรมช่วยเหลือค่ะ นี่ค่ะ เสด็จพ่อพระพิฆเนศนะคะ แล้วก็ พระราหูเนาะท้าวเวสสุวรรณนี่ค่ะ พระพรหมมูค่ะสายมูต้องไม่พลาดค่ะ สนุกอะได้กินทุเรียนแล้วชื่นใจอะค่ะ ชอบมากอันนี้ขายอะไรอะ ขนมครกขายดีขายดีนะคะ รวยค่ะ รวยรวยรวย อันนี้ขายเฉาก๊วยเฮ้ยแก้วละเท่าไหร่อ่ะ เอาแก้วหนึ่งเดี๋ยวรอแถว
เป็นอะไรครับ
มีอะไรมั่ง
ตอนนี้ครับ
เอานมสด
เองก็ชื่อตึงเลยอ่ะ
เธอมีช็อกโกแลตไหม
สอบถามก่อน เป็นโกโก้แล้วครับ
โอเค
เดี๋ยวบอกกัน
สแกนได้ไหม
ใส่หน่อย
สแกนได้ไหม โอเค เอาแก้วหนึ่งกินเลย นี่ค่ะ80 บาทนะคะ มีนี่ค่ะเมนูค่ะ ฮัลโหล ไม่ thank you ค่ะ นี่ค่ะทุกคนนี่กาแฟก็มีชาเขียวก็มีค่ะ นี่ค่ะ ของพี่80นะ น้ำใบเตยใส่ ดินทำใช่ไหมมันจะหอมแล้วก็เตาถ่านพี่ใจถูกไหมเลิศค่ะนี่ค่ะ ลุงเงินกาแฟหม้อดินค่ะ มีเฉาก๊วย มีกาแฟมีชานมเย็นนะคะ ชาครีมชีสก็มีค่ะ อยู่ไอคอนสยามค่ะ นี่ค่ะ หนูพี่จะออกพี่ไปทางไหนอ่ะ จะออกอ่ะ จะไปนั่งรถเมล์ไปทางไหน
ตอนนั้นเริ่มเลย
โอเค ฝากด้วยนะหนูแกะให้พี่หน่อย แกะหลอดให้เลย น่ารักมากขายดีๆนะ วันนี้ขอให้ได้ทะลุเป้าขายดีขายดีเลยด้วยนะคะ ฝากพี่แหม่มพามูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะแหม่มพามู นี่ อันนี้ อร่อยมากโกโก้ชอบกินโกโก้ช็อกโกแลตค่ะ อร่อยมากค่ะ